ชื่อว่าอมิสตาให้ เป็นภรรยาของเฒ่าชูชก นางถูก นางถูกหญิงชาวบ้านดูถูกจึงไม่อยากออกจาก บ้านและทำงานบ้านจึงขู่ให้เฒ่าชูชกไปขอพระโอรสและพระธิดาของพระเวสสันดร เป็นทาสอันจะยังทานบารมีของพระเวสสันดรให้สำเร็จ ดังจะดำเนินต่อไปนี้ดำเนินความตามพระบาลีว่าตถากาเล ในการเมื่อสมเด็จพระมิ่งมงกุฎขัตติวงศ์ องค์ สมเด็จพระจักรพรรดิวงศ์พระเวส เวสสันดร และนางมัทรีกัณหาชาลี ทีนี้จะกล่าวถึงพราหมณ์ อาริยาจกอันจะได้ไป ยอยกซึ่งพระทาธุระ อันพระองค์เลิกล่า ละอาวังไว้นี้ชานาน ยังมีตาพราหมณ์เฒ่าผู้ เป็นยาจกชอบเที่ยวขอทานตั้งแต่